ดีครับ วันนี้อยู่ว่างๆนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ผมก็จะพาท่านไปเที่ยวที่ เขาพระยาเดินธงนะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่บนยอดเขา ในตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นยอดเขาที่อยู่ห่างไม่ไกลจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราจะเห็นว่าจากด้านบนนี้เราสามารถมองเห็นวิวอันกว้างใหญ่นะครับ อันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็รวมถึงเขื่อนป่าสักที่อยู่ห่างไกลออกไปนะครับ อยู่พอเราอยู่บนยอด ภูเขา พระยาเดินธงนี่ เราก็สามารถมองเห็นข้างล่างได้อย่างชัดเจนนะครับ วันนี้มาชมก็ปรากฏว่าหมอก หมอก จะเยอะไปหน่อยนึงนะครับ มันก็เลยมองอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่การที่เราได้มาอยู่บนยอดนี่เราถือว่า เป็น สิ่งที่ สุขใจนะครับแล้วก็มีเราจะเห็นว่า บนยอดเขานี้จะมี เขตปฏิบัติธรรมหรือที่พักสงฆ์ด้วยนะครับก็เรียกว่าที่พักสงฆ์ของวัดหนองนานะครับ และก็เป็นที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปหลายๆองค์ นะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี่นะครับจะมีจุดกางเต็นท์เข้ามา ชมทะเลหมอกกันเยอะนะครับที่นี่นะครับ ดังนั้น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่น่าสนใจนะครับ สำหรับผู้ที่รักในการท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางมาได้นะครับมาโดยมาไม่ยากนะครับมาไม่ยาก ขับรถมาจากกรุงเทพมหานครแล้วให้มาถึงที่อำเภอพัฒนาพัฒนานิคมนะครับ แล้วก็ไปที่แยกมะนาวหวานนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา เข้าไปที่เขาพระยาเดินธงได้เลยนะครับก็ไม่ไกลนะครับประมาณเจ็ดกิโลถึงยอดเขาเลยนะครับ สามารถขับรถขึ้นไปได้นะครับรถทุกประเภทขับรถขึ้นไปได้หมดนะครับ ภูเขาก็ไม่ไม่ไม่สูงชันเท่าที่ควรนะครับก็ถือว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีที่น่าสนใจนะครับ เป็นเมืองที่น่าสนใจนะครับ สำหรับการเดินทางนั้นนะครับ ถ้าสนใจและผู้ใดที่สนใจก็จากรถยนต์ไปกรุงเทพจากกรุงเทพไปจังหวัดลพบุรีก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ ส่วนรถไฟก็จากกรุงเทพ ไปยังสถานีลพบุรีนี่ก็ใช้ประมาณ เวลาประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบเวลาเดินรถและค่าโดยสารได้นะครับ ตามของสถานีรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนอื่นๆก็ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถมอเตอร์ไซค์รถ อะไรก็แล้วแต่เราสามารถขับได้ตามเส้นทางถึงจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ การเดินทางขึ้นไปจุดชมวิวของพญาเดินธงก็ จากตัวเมืองลพบุรีไปถึงเขาพระยาเดินธงก็ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตรนะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถเช่ารถขับหรือเหมารถโดยสารท้องถิ่นไปยังสถานที่ ต่างๆในจังหวัดลพบุรีได้นะครับ การขึ้นไปเที่ยวเขาพระยาเดินธงนี้ไม่มีเวลาเปิดปิดนะครับขึ้นไปได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีอัตราค่าเข้าชมนะครับเวลาที่เหมาะสมก็คือ เราสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับทั้งปีนะครับ มันเพราะว่าความสวยงามของเขาพระยาเดินธงนี่ เป็นที่กล่าวขานของนักท่องเที่ยวกันเยอะนะครับนักท่องเที่ยวกันเยอะเพราะว่าข้างบนนี่เราสามารถ ที่จะ พัก พักผ่อน แล้วก็กางเต็นท์กันได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้อง มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ทำให้ เราสามารถที่จะ พักผ่อนหย่อนใจได้ทั้งวันนะครับได้ทั้งวัน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่า สนใจนะครับ การท่องเที่ยวเขาพระยาเดินธงนี้ เวลาเราก็ ขึ้นไปเที่ยวแล้วก็สงบครับสงบ สงบเงียบนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของ อ่า อ่าการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เราจะเห็นว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแห่งหนึ่งนะครับ ที่ใครๆก็ มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี่เราจะพบนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับ แล้วก็จะมี ป่าไม้ร่มรื่นนะครับมีป่าไม้ร่มรื่น แล้วก็มี สถานที่ ของสำนัก นะครับหรือที่พักสงฆ์ตรงนี้นะครับ ให้ท่านได้กราบไหว้บูชาด้วยนะครับ แล้วก็มี เราจะเห็นว่าตรงริมหน้าผานี่ ก็จะมีก้อนหินใหญ่โต ให้คนได้นั่งถ่ายภาพนะครับข้างหน้าที่เราเห็นนู่นก็คือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับซึ่งตรงฝั่งนั้นก็ จะเป็นที่มีรถไฟข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ ที่เขาเรียกว่ารถไฟลอยฟ้านะครับ นะพอเราเที่ยวเขาพระยาเดินธงเราก็แวะไปที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อความสุขสบายของชีวิตสบายๆนะครับไม่ต้องเครียดนะครับ การที่เราได้มาเที่ยวเขาพระยาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขในการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายภาพให้มันท่านเห็นมากมายก่ายกองนะครับ เนื่องจากกลัวว่าฝนฟ้ามันจะตกเพราะ ท้องฟ้ามันครึ้มๆนะครับมันเหมือนกันดูเราดูลงไปข้างล่างเหมือนกับเป็นหมอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น คล้ายๆกับฝนมันมืดทึบมานะครับเพราะผมไปช่วงนั้นก็เป็นช่วงเที่ยงไปแล้วนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงมันก็เลยทำให้ดูว่า เมฆหมอกมันไม่ไม่ค่อย สว่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเห็นข้างล่างอย่างดีนะครับยังเห็นข้างล่างอย่างสวยงามนะครับไปโดยรอบๆของเขาพญาเดินธงนะครับ เราสามารถเดินดูได้รอบนะครับแล้วก็ใครที่ชอบ การท่องเที่ยวแบบนี้ก็เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับเขาพญาเดินธงจังหวัดลพบุรีนะครับ นะครับหลังจากที่เราเที่ยว ชมเขาพญาเดินธงหรือนอนค้างคืนก็ได้นะครับค้างคืนโดยกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์แล้วเช้าๆก็ได้ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับหรือดูเมฆหมอกหนาทึบนะครับ ดูแลสวยงามนะครับดูแลสวยงามนะครับ สำหรับท่านสนใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ชีวิตมนุษย์นะครับเพราะเราหาความสุขให้กับตัวเองหลังจากที่เราได้ทำงานกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี